สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่องที่สิพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟสายใหม่ สายอำเภอบ้านไผ่ถึงสะพานมิตรภาพ 3 จังหวัดนครพนมนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา อยู่แถวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ ออกจาก ชุมทางหนองแวงไร่มาก็สิมาเจอสถานีแรกเนี่ยก็คือ สถานีภูเหล็กนะครับ จะได้พาพี่น้องไป เบิ่งความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟ ช่วงสถานีภูเหล็ก ครับ มาแล้วก็ พากันหลงทางครับนั่นขึ้นไปทางบ่แม่นก็เลยได้กลับรถ รถปูนเพิ่นสิไปเท ปูนนั่นล่ะครับ เพิ่นแล่นนำก้นผม ผมก็ถอยกลับเพิ่นก็เลยได้กลับนำ นะครับออก จากกลับแล้วไปทางเส้นใหม่ครับ ขึ้นไปเส้นผิดเมื่อกี้นี่สิไปขึ้นทางเพิ่น ทำงานอยู่ก็เลยถอยครับ นะครับสภาพ ช่วงก่อนจะถึงสถานีภูเหล็กครับ สถานีภูเหล็กนี่อยู่ช่วงตำบล หนองยาป้องครับ อำเภอบ้านไผ่จังหวัด ขอนแก่น จากนี้ไปก็สิมุ่งตรงไปสถานีภูเหล็กแล้วก็ หนองโน บรบือ สารคามไปพุ่นล่ะครับ ป้ายหยุดรถหนองโนนะ ต่อไปพุ่น แม่นบ่ล่ะ พี่น้องโอ้ย ถ่าย กระจกรถกะ มั่วครับบ่แม่นหยังดอกกันติด นั่นลบบ่ออก ติดไอ้สติกเกอร์ ยางสติกเกอร์หน้ากระจกครับ ก็เลยมั่วจังหน่อย นี่อยู่เส้น เพิ่น สัญจรไปมาเฮ็ดสร้างทางนะครับเมื่อกี้นี่ เห็นมาจอดเบิ่งแล้วสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งสภาพนี่ครับ ถึงแล้วครับสถานีภูเหล็ก เบิ่งสภาพทั่วๆไปโดยร่วมกันครับ จะได้พาพี่น้องเบิ่งอยู่ช่วงนี้แหละครับ ใน การสร้างสถานี ภูเหล็กนี่แหละครับ สถานีภูเหล็กนี่ นอกจากจะเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารธรรมดาแล้วก็ เพิ่นจะสร้าง ลานกองเก็บตู้สินค้านำครับมันนี่ container yard นะ ลานกองเก็บตู้สินค้า มีขนาด 6,000 ตารางเมตรครับสถานีภูเหล็กนี่ ลานสร้างลานกองเก็บตู้สินค้า ไปนำครับเป็นสถานีไปนำเป็นลานกองเก็บตู้สินค้าส่งสินค้าและพัสดุนะครับ เบิ่งภาพรวมไปนำกันครับนี่ ครับบ่จะ เป็นอาคารหยังแน่ดีครับ บ่ทันได้แล้วทั่วดัวดี เหล็กเพิ่นวางอยู่นี่เป็นเหล็กรางดอกครับ ทางรถไฟก็จะอยู่ช่วงล่างพุ่นล่ะครับ ช่วงที่เพิ่นขุดดินเพราะว่าดินนี่มันเนินสูงต้องขุดดินลง นะครับ การสร้างทางรถไฟ ส่วนมากดีที่สุดก็คือ จะเป็นเส้นขนานบ่ได้ขึ้นเนินสูงแล้วก็ลงต่ำคือจังทางรถยนต์ธรรมดาครับ ส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดเป็นขนานไปกับได้ระดับเดียวกันไปเลย นี่ช่วงนึงครับนี่ เลยจากอาคารเพิ่นสร้างสำนักงานมาแล้วนี่ เพิ่นปูทางรถไฟครับนั่น ตอนนี้กำลังปูผ้ายางครับพี่น้อง ปูผ้ายาง เพิ่นว่าปู ผ้ายางก่อนวางทรายครับนั่น วางผ้ายางแล้วก็วางทราย วางหินกรวด หินคลุก หินวางล่าง นะครับคือขั้นตอนของการวาง หินวางดิน ถมคันดินขึ้นมาได้ระดับแล้วโดยทั่วไปนะครับ ถมคันดินมาได้ระดับแล้วเพิ่นก็สิวาง ผ้ายางวางทราย วางทรายแล้ววางหินกรวด วางหินคลุกวางหินวางล่างนั่นแหละครับคือขั้นตอนของเพิ่น ดินสิสูงปานใดก็ถมขึ้นมาจนได้ระดับ จนพอที่วางทรายพุ่นล่ะครับ เพิ่นก็สิวาง ผ้ายางกันซึม วางยางกันซึมวางทรายแล้วก็วาง หินกรวด สั้นหินกรวด แล้วก็สั้นหินคลุกสั้นหินวางล่างแล้วก็ วางหมอนวางล่าง นั่นแหละครับคือขั้นตอนของเพิ่นประมาณนั้นนะครับ กองง่ายๆนี่คือหินวางล่างนะครับ หินวางล่างขนาด 1.4 ถึง 1.5 นิ้ว ประมาณนั้นแหละครับ นั่นก็สภาพร่าง การสร้างอาคาร รถเพิ่นก็ เร่งงานอย่างเต็มที่แล้วครับบ่ว่างานแผนกใด ที่มองเห็นเป็น สี นู่นครับ สีเทาๆนั่นก็คือ เทปูนกันพังครับกันตะลิงกันพังนั่นล่ะกันดินเลื่อนนั่นล่ะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดระบบ อย่างดีพุ่นล่ะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อย ก็สิอยู่ในสภาพที่ว่าบ่พัง ดินบ่พังก็มาทับทาง รถ แล้วก็มี การสร้าง ร่องน้ำร่องระบายน้ำ อย่างดีพุ่นล่ะครับ บ่ให้เกิดปัญหาเวลาหน้าฝน นั่น คือ โครงการของเพิ่น ทุกแผนกทุกแผนกเพิ่นก็ทำงานอย่างเต็มที่ล่ะครับเพื่อจะให้ทันเวลา ในการ สร้างทางรถไฟเพื่อให้บริการพี่น้อง การนั่งรถไฟนี่ บ่ว่าสิไปไสนี่จะได้ชมบรรยากาศ รอบข้างได้ดีเดะครับ เพราะว่าสอดแทรกไปกับทางธรรมชาติ โดยเฉพาะทางที่มีภูเขาลำเนาไพรเช่นทางภาคเหนือจั่งซี้หั้งสิเป็นตาเบิ่งครับ นี่ก็เพิ่นกำลังปูยางครับ ปูผ้ายาง ปูผ้ายางแล้วก็ปูทรายลงทราย ลงทรายแล้วก็ลงหินกรวดนั่นล่ะครับ ที่เสนอพี่น้องไปแล้วนะครับ นี่บริเวณสถานีภูเหล็กเด้อพี่น้อง อำเภอบ้านไผ่ นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้ เป็นช่องน้อยๆที่ บ่มีผู้ติดตามหลายหรอกครับ ก็ฝากกดติดตามแหน่พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ได้ ขอบคุณหลายๆครับและสวัสดีครับ พบกับช่อง สถิตรถไฟไทยเด้อครับ